อันนี้เป็นวัดที่เราร่วมกันสร้างเลยนะ เป็นวัดของวชิระรัตนวงศ์กับคุณสุวรรณนะคะ เป็นวัดป่ารัตนวงศ์สุวรรณอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
สองแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาสา
อะไรที่ไม่มีกลิ่นไม่ชอบ
ไม่กินปลาร้าไม่กินทั้งทุเรียนเธอพลาดของอร่อยในหลายอย่างในชีวิตนะ
ในปากเธอเริ่มหึงแล้วตอนเนี้ย
หกเก้าจะรวยเพราะมวย
อ๋อ
รวย
รวยล้านล้าน สาธุสาธุสาธุ
It's Prawfar K K.
ไปให้ถึงล้าน sub ฝากกด subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ
สวัสดีจ้าทุกคน
เช้าตรู่เลยจ้าวันนี้จ้ะ
เช้าตู่แบบง่วงนอนตาปือมาก ทำบุญตื่นตีสี่แม่
ครับ
ก็ต้องตื่นมานะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ขอนแก่นนะคะ ก็กิจทำบุญเริ่มตั้งแต่ไปทอดผ้าป่านะ แล้วไปไหนอีก
อ่าไปวัดหลายวัด
แบบวัดหลายวัดมีอะไรเป็นพิเศษไหมคลิปนี้
มีหลวงพี่ต้อม
หลวงพี่ต้อมคือใคร
วัดท่าสะแบงที่ร้อยเอ็ดแล้วพรุ่งนี้จะไปทีเด็ดเลย
อะไร
ที่ยอมตื่นเช้าแบบไม่ง่วงเลยเนี่ย
อุบไว้ก่อนนะ
อุบไว้ก่อน
ถ้าใครดูคลิปนี้ไปจะได้บุญไปกับเราด้วย อนุโมทนาสาธุกันไปเลย
คุณเล็กยังไม่ได้นอนเลยนะ
นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นเลยไม่ได้หลับไม่นอนเลยเนี่ยกลัวตื่นไม่ทันเมื่อวานตกเครื่องบินไปอีกแล้ว <laughs> ไปถึงสนามบินลืมกระเป๋าเพราะว่าบัตรประจำตัวอยู่ในกระเป๋าก็เลยต้องเลื่อนมาวันนี้
ก็เลยได้มาพร้อมกัน
ใช่
นะคะ ที่จริงตอนนี้แม่จ๋าน่าจะอยู่ที่วัดแล้วเดี๋ยวเราไปหาแม่จ๋าที่วัดกันก่อนนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์มาด้วยนะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นวัดที่เราร่วมกันสร้างเลยนะ เป็นวัดของวชิระรัตนวงศ์กับคุณสุวรรณนะคะ เป็นวัดป่ารัตนวงศ์สุวรรณอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ก็มาทอดผ้าป่ากัน เราสองคนเป็นประธานด้วย
อำเภอชนบทอำเภอชนบท
อันนี้เราสร้างสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วหนึ่งหลังนะ
จากไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ มีแต่ที่ดิน
มีที่ดินค่อยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยๆคงอีกนานแหละต้องมีอีกหลายปีกว่าจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เอาเริ่มละเริ่มละมามีนั่งหน้า โปรยทานกันค่ะ
หมดได้ สองแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาสา
แม่เล็กรอกินน้ำพริกที่วัดนะคะ
ใช่น้ำพริกที่วัดอร่อยเขาทำ
น้ำพริกอันนี้เหรอคะแม่
นั่นแหละใช่
ใช่น้ำพริกปลาทูเนี่ย
ปลาทูนั่นแหละลูกตำสดเลยใช่
อืม
น้ำพริกปลาทูนี้
พระอาจารย์ พระอาจารย์ตำ
เพื่อแม่เล็กเลย
เออ
ตำรอตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานหมดก็เลยต้องตำให้ในวันนี้เพราะเมื่อวาน
เมื่อวานเกิดอุบิเหตุ
ตกเครื่องจ้ะแม่เล็กตกเครื่องนะจ๊ะมาถึงสนามบินแล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ตรงเคาน์เตอร์ให้ได้เข้าได้อนุญาตนะลูกแต่ท่าอากาศยานข้างในเขาไม่ยอมเคลียร์แบบช่วยเคลียร์มากเลยแต่เขาไม่ให้เข้าข้างใน
ถ้าไม่มีบัตรประจำตัว
ก็เลยได้มาวันนี้
แต่งตัวมาได้สวยนะเมื่อวาน
เกอร์เลย
โอ้โหกลับบ้านเฉยดูดูดู
อ่ะกินข้าวก่อน
กินข้าวกิน
ข้าวก่อนอยากกินน้ำพริกนานแล้ว
เสี่ยโบ๊ทบอกกินข้าววัดจะได้เฮงๆ
ใช่จะได้เฮง
Two hours later.
นั่งรถมาสองชั่วโมงครึ่งมาถึงแล้วที่นี่ที่ไหนคะเซีย
วัดท่าสะแบง
มาทำอะไรที่เนี่ย
หาพระอาจารย์ต้อม
อันนี้ที่พี่บอกทีเด็ดหรือเปล่า
ไม่ก็ที่เด็ดทุกที่แหละแล้วก็มากราบพระมาไหว้พระ
เป็นครั้งแรกเลยที่มา
ครั้งแรกเลยไม่เคยมาเลย
โอ้โหทุกคนโอ้โหขอนแก่นสี่สิบสามองศา
ตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ดแล้วนะ
อ้าวอยู่ร้อยเอ็ดแล้วเหรอร้อนมากๆเลยอ่ะคิดถึงสเปรย์น้ำแร่สุดๆเข้าไปดูกันนะคะดูพระโบสถ์เป็นไม้สวยเลยอ่ะอืมจ้าคนสวย
สวัสดีจ้าโหแดดแม่เจ้าประคุณร้อยเอ็ดก็จะบอกว่าแม่เจ้าประคุณรุนช่องเอ้ยร้อยเอ็ดตอนนี้น่าจะสี่สิบห้านะ
แม่ไม่ไหวมากมันร้อนสุดอะแบบ
ใช่ สุด
เธอดูดิทุ่งอันนี้อันเวิ้งว้างอ่ะแดดเปรี้ยงป้าง
แสบผิวอะลูกเอาแสบผิวเลยอะ
สเปรย์กันแดดต้องเข้าแล้ว
ใช่ต้องเข้านะสเปรย์กันแดดต้องเข้านะ
คุณนายแม่พาทำบุญทั่วสารทิศหมดเหนือใต้ออกตกไปมาหมดแล้ว
เราเราจะไปกันเอ่อตอนที่สี่ภาคเดี๋ยวจะมีภาคที่ห้าไหม
ไม่มีประเทศไทยมีเท่านี้แหละแล้วก็ออกไปนอกประเทศแล้วอินเดียเนปาล
ไม่มี อ่า
ชอบจริงๆกับการทำบุญ
ชื่นใจแม่
สวยไหมทุกคนพี่สาวคนโต
พี่สาวคนโต
วันนี้ทาแป้งหน้าขาวใช่ไหม
โอ้นั่นน่ะสิโหสงสัยแสงแต่งหน้าไงตีห้า
แสงมันเหลืองมันมืดอะเนาะมองไม่
แสงใช่แสงมองไม่เห็นเลยทำผมเองด้วยนะ
โอ้โหเกินเหตุ
มาต่างจังหวัดฝึกทำผมแต่งหน้าเองออกงานภูมิใจภูมิใจไหมๆแม่ก็จุดๆเลย
ภูมิใจสุด หอมกันทั้งวัน
หอมกันทั้งวันไม่หอมหัวหอมแก้มกันภูมิใจสุด
ๆก็ห้ามหอมในวัด
ๆจริงเหรอแหมแม่หอมลูก
ทำอะไรคะ
พิธีผูกดวงแบบอีสานผูกดวง
ผูกดวง ผูกดวงกับหลวงพ่ออะไรคะ
หลวงพ่อแสนคำ
ไหนทำยังไงเอ่ย
เขาบอกว่าให้วัดให้วัดวัดวาวัด
วัดวาหนึ่งวา ก็คือจากอีกมือหนึ่งไปถึงมือหนึ่ง
อ่าสามรอบ
สามรอบ
กระดาษที่เราเขียนคือวันเดือนปีเกิด
กระดาษพี่ขาดแล้ว เอาใหม่
เขียนไว้เป็นพันใหญ่
โอเค ได้แล้วก็มีสายสิญจน์อันนี้นะคะ ก็ทำเหมือนที่พี่โบ๊ททำเมื่อกี้เลย แล้วเราก็จะไปอธิษฐานขอพร ถ้าทำสำเร็จจะเอาดอกบัวมาถวาย หรือจะเป็นไข่ดิบมาถวายก็ได้นะคะ
กราบที่ตักท่านแล้วก็ขอพรก่อนแตะกราบที่ตักแล้วก็แตะแล้วก็ขอพรท่านแล้วก็ถ้าเกิดสำเร็จจะกลับมาทำบุญขอเลยว่าอยากได้อะไร
ตกเย็นแล้วนะคะ เราก็มากินส้มตำกัน
ตำกระเทย
อยู่ที่ร้านตำกระเทย อันนี้เขาเป็นสาขาแรกเลยใช่ไหม original นะคะ
original วันนี้จะมาติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์นะครับ
เฮ้ย
เพราะว่าคุณเล็กชอบเหลือเกิน
ร้านธุรกิจอะ
คุณเล็กจ้ะ
สั่งไปเปิดไปเปิดที่ที่กรุงเทพที่กรุงเทพ
ที่ไหนดีคะแม่ สั่งไปเปิดที่ทอง
เปิดทองหล่อเลยไหมอะไร
เปิดปิ่นเกล้า
อ่ะ
เปิดทองใช่ไหม
ก็ได้
อันนี้รอหุ้นใช่ไหมคะ รอหุ้นอยู่
ครับผม
<laughs>
ถ้าให้หุ้นถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
แต่
เอ
ครับ
กรุงเทพไม่มีนะ
อ
เออ
ไม่มีตำกระเทยมีแต่อยู่ที่ภาคอีสาน
เออถ้าไม่ได้ถ้า
ผมอาสาเฝ้าร้านครับ
<laughs> จะมีอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็ร้อยเอ็ดเนาะทุกคน
มีทุกที่แต่ละจังหวัดบุรีรัมย์ก็มี
จริงเหรอเขาซื้อแฟรนไชส์เหรอเขาขายแฟรน
สารคงสารคามยมมี
มีหมดมีหมดมีหมดมี
ไชส์เหรอ
เป็นอายับครับ
โอเค ขออนุญาตโฟกัสทีละธุรกิจก่อนนะ
ได้หมด
อ่ะเมนูไหนเด็ดก็ต้องส้มตำแหละเนาะใช่ไหมที่แม่แม่หิวมาก
โอมป้า ปลาส้ม
สรุปแล้วว่าวันนี้เรามานอนที่ร้อยเอ็ดนะ เพราะว่าไม่ได้ขับรถกลับไปที่ขอนแก่นแล้วมันไกล เพราะว่าเดินทางสองชั่วโมงครึ่งอยู่ พรุ่งนี้เราจะไปไหนนะ
อ่าหลวงปู่ไม่ไม่บอก
ปูปลาร้าเพชร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุ้นกันอีกที
อุบไว้เหรอ
พูดไปก่อน
อีกไม่เกินอึดใจเดียวนะคะ
อ่าเดี๋ยวก็รู้แล้ว
ห้ามสกิปคลิปเด็ดขาด เพราะว่าเราจะอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกัน นัวมากทำไมไม่กินปลาร้า
กินได้แต่ว่าไม่ถนัด
กลิ่นหอมออกไม่กินปลาร้าไม่กินทั้งทุเรียนเธอพลาดของอร่อยในหลายอย่างในชีวิตน่ะ
อะไรที่มันมีกลิ่นไม่ชอบ กลิ่นมันไม่ไหว
หอมอ่ะ
อืมในปากเธอเริ่มหึงแล้วตอนเนี้ย
เธอเห็นมานิสัยไม่ดีนะ เธอปากเหม็นฉันก็ดม ไหนอันไหนถูกใจบ้างคะ
ที่กินเด็กๆกินอ่ะ
กินอะไรคะตำไทย
ตำไทยปลาไก่คอหมูย่าง
กินส้มตำเด็กกิน
อร่อยหมด อร่อยมาก
ไหนมามิรีวิวซิอันไหนอร่อยคะ
มันไม่ชอบไก่
ไก่เหรอ
ไก่นุ่มมากเลย นุ่มและอร่อยแล้วก็ปลาส้มที่มันไม่ชอบนะ
อืม อะไรนะคะแม่
อะไรโอเคอร่อยทุกอย่างแต่ข้าวเหนียวแข็งไปหน่อย
ข้าวเหนียวแข็งนะเจ้าของร้านโปรดรับทราบ
โรซ่าค่ะ
Day two แล้วนะคะทุกคน
ไหนสุ่ม
เรากำลังจะ
ไหน นี่ครับนี่
มาที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ
อ๋อ ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อ้าวอยู่กาฬสินธุ์แล้วนี่
เอารถกระจกลงคุยเขารถขวามือเหรอครับ
ตอนนี้กาฬสินธุ์ครับรอบนี้เรามาทั้งหมดสามจังหวัดเลยขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
รถขวามือเหรอครับ อ๋อ
ผมต้องการอยากจะมา
เนี่ย
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาครับแต่ว่าคนเยอะมาก
คนเยอะมากเหมือนมีงานอะไรเลยอ่ะ
ใช่คนเยอะมากจริงๆหลวงปู่ปกติไม่ได้อยู่ที่วัดนี้นะ
อยู่ที่ไหน
จะอยู่ที่สวนธรรมอีกที่หนึ่งต้องขับจากที่นั้นอะมาถึงนี่เนี่ยอีกชั่วโมงกว่าไป
ไอ้ปองเห็นเห็นเห็นไอ้ปองแล้วผมเห็นไอ้ปองแล้ว
เราลงไป
ไปลองไปดู
โอเคโอเค
ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่นิดหน่อยฮะเพราะว่าเรามาเลทไปนิดนึง โอเคโอเคไป
ทำไมคนถึงมาที่นี่เยอะ
เพราะว่าเขาต้องการมากราบหลวงปู่ศิลา
ดังเรื่องอะไรคะ
ท่านเมตตาบอกว่าเป็นพระที่คนทั่วทุกภาคของประเทศไทยมาหาท่านหมด วันหนึ่งเป็นพันๆคน
พันเลยเหรอ
เป็นพันคน
โอ้แล้วท่านรับไหวไหม
ก็รับได้เท่าที่รับไหวไปไป
ดีใจไหมมาภาคอีสานรอบนี้เราได้มากราบนมัสการ
วันนี้ กราบ หลวงปู่ศิลา ดีใจมากวันนั้นนั่งคุยอยู่กับแม่เล็กสองคนน่ะนะว่าโอ้ตอนนี้นะหลวงปู่ศิลาท่านน่ะโอ้คนพูดถึงเยอะมากแล้วก็มากราบกันวันหลายพันคนนั่งโอ้อยากไปกันจังคุยกับแม่เล็กสองคนเชื่อไหมหลังจากนั้นยังไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงเลย เออลูกเขยโทรไปบอกว่าเดี๋ยวเราจะมากราบหลวงปู่ศิลากัน มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมหัศจรรย์มากโอ้โหขนลุกพูดแล้วขนลุกอีกเนี่ยวันนี้หนูได้มาแล้วนะคะด้วยความปลื้มปริ่มดีใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบท่านเขาบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรเลยเข้าไปเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรแค่เรานั่งนึกสิ่งที่เราต้องการน่ะ
จริงเหรอ
เออแล้วเดี๋ยวดูว่าหลวงปู่ท่านจะทักว่ายังไง
แหวกก้า
เราไม่ต้องไปเล่าไม่ต้องไปถามหลวงปู่เจ้าคะหลวงปู่เจ้าคะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะ
งั้นหนูถาม
ทำจิตให้เป็นสมาธิ
หนูถามถึงลูกสาวหนูดีกว่าเป็นไงบ้าง
อา ใช่ทำ
ให้นึกถึงดูสิ
ใช่ไหม วันนี้มันเป็นนางฟ้าอยู่
ตรงไหนแล้ว
นู่นตรงไหนสักที่
แต่เขาบอกว่าห้ามคิดถึงเนี่ยใครจะอดคิดถึงไม่ได้นะมามิ
เออคนไม่เคยอุ้มท้องจะรู้เหรอไม่ให้คิดถึงลูกเป็นไปไม่ได้
มามิคิดถึงไหม
คิดถึงที่สุด
อืม
ลูกเขยเราก็แฟนคลับรอถ่ายรูปทุกที่ที่ไป
มีอะไรถามหลวงปู่ไหมครับหรือกราบขอพรเลยหลวงปู่จะได้พักครับ
อ๋อครับครับ
ถามปู่ให้ยกเสียงทายพระ
ครับผมครับถ้าสำเร็จครั้งแรกก็เบาครั้งที่สองก็ขอให้หนักครับเพราะว่าหลวงปู่จะได้พักครับ
ครับ
เนาะ
ทำสุด
ว่าไงจะไม่ที่จันทร์ที่หมู่ขึ้น
มันก็เป็นกำน้อย เขียนกระดาษกับปากกา
นี่คือสำเร็จครับ
ทีนี้รอบสองให้ยกไม่ขึ้น
อธิษฐานเหมือนเดิมครับ
อธิษฐานเหมือนเดิม
ขอให้หนัก
ครั้งที่สองให้ปล่อย
มันหกเก้าถือรวยย้อน
หกเก้าจะรวยเพราะมวย
อ๋อ ถูกมวยก็
ทีนี้ถ้า
นี่ศรัทธามาก
หลวงปู่ขอให้ยกไม่หนัก
อธิษฐานเหมือนเดิมลูก
เป็นน้ำวัด
เป็นกับวันเกิดวันอะไร
เกิดวัน
ศุกร์ครับ
อธิษฐานจากสิบเดียว
อธิษฐานจากสิบครั้ง
อ๋อสิบครั้ง เริ่มมีนาหกแปดรวยล้วนล้วน
ล้านล้าน
รวยล้าน
ล้านล้าน
ล้าน
รวยล้านล้านสาธุสาธุสาธุ หนักเลย
หนักไหม
ไม่ขึ้นแล้ว
เอาที่ที่ลองดิ
อธิษฐานไม่ให้หายนักเป้า
ให้หนักกว่าเก่าให้หนักกว่าเก่าอีก
ให้หนักกว่าเก่าอีก
หนักกว่าเดิม
เลยตรงนี้ครับ มีเก้าท่านก็จะเลยตรงนี้ครับ
อะไรแต่เอง
ได้นิดเดียว
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เอายกธรรมดาไม่ต้องอธิษฐานครับยกธรรมดาเลย ยกเลยครับ
ยกธรรมดาไม่ต้องอธิษฐาน
ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรครับ
สาธุ
สาธุ เนี่ยคนตามไม่ใช่คนตามขอให้รูปแม่นะคนตามขอขายขายลอตเตอรี่
จะไล่อย่างเดียว
กำลังจะคุยคุยก็